วัน ภาษาบอสเนีย
Dana. Bosanski jezik.
วันจันทร์
Ponedjeljak.
วันอังคาร
Utorak.
วันพุธ
Srijeda.
วันพฤหัสบดี
Četvrtak.
วันศุกร์
Petak.
วันเสาร์
Subota.
วันอาทิตย์
Nedjelja.
วันนี้
Danas.
เมื่อวาน
Juče.
พรุ่งนี้
Sutra.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.